แฟนฟิกป๋อจ้าน เรียกผมว่า อัลฟ่าล่าเนื้อ ตอนที่5คุณมันเจ้าเล่ห์หลอกกันชัดๆทำไมต้องทำแบบนี้ ชอนเอ่ยดังเขาไม่สนใจว่าใครจะได้ยิน ถามตัวเองดีกว่านะ ว่าทำไมถึงมาที่นี่ เพราะอะไร คุณถึงยอมมาทั้งที่ไม่รู้ว่านักล่าเนื้อคืออะไร ถามตัวเองดีกว่านะว่าทำไมถึงมาที่นี่เพราะอะไรคุณถึงยอมมาทั้งที่ไม่รู้ว่านักล่าเนื้อคืออะไร ลีโอก็ตอบเสียงดังกลับ ที่นี่เขาใหญ่สุดจึงไม่สนใจใครเหมือนกัน ผมมีเรื่องที่อยากรู้แต่เรื่องนั้นมันก็ไม่เกี่ยวกับคุณ ก็ได้ งั้นผมจะไม่ถามต่อ แต่คุณจะปฏิเสธไม่สู้กับอัลฟ่าคนนั้นไม่ได้เพราะทุกคนในที่นี้จะไม่ยอมแน่นอนทางที่ดีคุณก็แค่สู้ให้ชนะและทำคะแนนของคุณให้สูงมากที่สุด ที่บอกว่าทุกคนจะไม่ยอมเพราะว่าทุกคนรู้กฎของที่นี่ดีแต่ชอนไม่รู้อะไรเลย เมื่อไหร่จะสู้กันวะ รอนานแล้วนะ ร้อนแล้วเว้ย อยากลองวิชา เสียงจากผู้สมัครหลายคนในที่นี้เริ่มจะไม่พอใจในความล่าช้า และจากความกดดันนี้ก็ทำให้ชอนจำใจต้องต่อสู้ ก็ได้ งั้นก็เอาตามนั้น ชอนเชิดหน้าบอกลีโอ หลังจากคืนนี้ผ่านไปแล้ว เราค่อยมาคุยกันนะครับ ลีโอบอกก่อนจะถอยตัวออกห่างจากชอน แน่นอนผมต้องคุยกับคุณแน่ ร่างบางทำเสียงเข้มใส่ก่อนจะตั้งท่าเตรียมสู้ คุณชื่ออะไร ลีโอตะโกนถาม ชอนหันมาจ้องหน้าลีโออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบคำถาม ชอน ผมชื่อชอน ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคนสวย ประโยคนั้นของลีโอทำร่างบางรู้สึกขนลุก นี่คนตรงหน้าต้องเป็นผู้ชายแบบไหนกันนะ ถึงได้มาชมผู้ชายด้วยกันว่าสวยแบบนี้ มันแปลกทะแม่งทะแม่งยังไงก็ไม่รู้ แต่เอ๊ะ หรือว่าความลับจะถูกชายคนนี้จับได้ซะแล้ว นั่นสินะลีโอต้องรู้อะไรมาแน่ๆ เพราะอินิกมาคงไม่ชมอัลฟาว่าสวยหรอก คู่ต่อสู้ของคุณชอนชื่ออะไรครับ ลีโอหันมาถาม คนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับชอนเสียงดัง ฉันชื่อแบรนสัน ชายคนนั้นตะโกนเสียงดังตอบกลับมา การต่อสู้เปิดหน้ากากได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี้ เชิญ จบคำของลีโอทุกคนก็โห่ร้องกันด้วยความสนุกสนาน พร้อมทั้งรอลุ้นไปด้วยว่าใครที่จะเป็นฝ่ายชนะ เอาแล้วไง นี่เราถูกหลอกให้มาโดนเชือดหรือเปล่าวะ ชอนได้แต่คิดในใจ พร้อมกับโน้มตัวลงเล็กน้อย สายตามองจ้องสังเกตท่าทีของอีกฝ่ายว่าจะโจมตีเขาอย่างไร เข้ามาเลยสิวะ กูไม่กลัวมึงหรอก ชอนกัดฟันพูดบอกตัวเอง ทั้งที่ในใจกลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตนเป็นโอเมก้า จะสู้อัลฟาได้อย่างไร แต่การฝึกฝนของชอนที่ผ่านมาถึง 8 ปี มันทำให้เขาสามารถแข็งแกร่งกว่าโอเมก้าทั่วไปได้ไม่ยาก อีกทั้งยังมีสายเลือดที่พิเศษทำให้แกร่งกว่าโอเมก้าทั่วไปอยู่แล้ว และจากที่เคยปะทะกับอัลฟาธรรมดามาบ้างทำให้ได้รู้ว่ามีฝีมือสูสีกัน แต่ถึงยังไงก็อ่อนกว่าอัลฟาอยู่ดี ดังนั้นการคาดเดา จึงคิดว่าพอถูไถกับคู่ต่อสู้ได้อยู่ ปกติชอนจะคิดคำนวณจากสิ่งที่อยู่รอบตัว เพราะมันจะช่วยทุ่นแรงให้เขาได้ ใช้การคาดคะเนพวกนั้นมาช่วย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ชอนต้องการ การต่อสู้นี้ก็เช่นกัน สายตาที่มองพิจารณาคู่ต่อสู้ได้เหลือบขึ้น เมื่ออีกฝ่ายวิ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็ว จะบอกว่าว้ามาอยู่ต่อหน้าเลยก็ว่าได้ เพราะมันเร็วแบบมองด้วยตาเปล่าแทบไม่ทัน แต่โชคดีที่ชอนหลบพ้น เมื่อหลบได้แล้วชอนก็มองไปที่รอบตัวของอัลฟาคนนั้น ว่ามีอะไรให้พอช่วยเขาได้บ้าง แต่ในระหว่างนั้นก็มีมือพุ่งเข้ามาทางด้านหน้า ชอนหลบได้อย่างหวุดหวิดและถอยห่างออกมาเล็กน้อย ไม่ว่าจะใครก็ใส่สูทกันทั้งนั้น แต่งตัวเรียบร้อยแบบนี้จะเอาอะไรมาช่วยทุ่นแรงได้กัน ชอนคิดในใจพร้อมกับคอยหลบหลีกคู่ต่อสู้ที่พุ่งเข้ามาอย่างไม่พัก ในเมื่อสู้อยู่ในที่โล่งกว้างแบบนี้ จะลอบทำร้ายก็เป็นการยาก แต่นั่น ชอนคิดในใจเพราะมองเห็นจุดที่พอจะช่วยเขาได้บ้างแล้ว คู่ต่อสู้พุ่งเข้ามาอีกครั้งทั้งยังหงุดหงิดที่ชอนเอาแต่หลบอยู่ตลอด สู้สิวะ ชอนรู้ดีว่าสู้ไปก็อาจจะแพ้ เขาไม่อยากเจ็บตัว ในเมื่อกติกาของเกมนี้คือทำให้หน้ากากของอีกฝ่ายหลุดออกก็จะชนะ งั้นเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย ชอนพุ่งเข้าไปหาคู่ต่อสู้คว้าจับเนคไทที่คอของอีกฝ่าย ออกแรงดึงกระชากให้ฝ่ายนั้นโน้มตัวลงมา อีกมือพุ่งไปที่ด้านหลังของคู่ต่อสู้คว้าตวัดเชือกผูกหน้ากากให้หลุดออก จากนั้นใช้เท้ายันไปที่หน้าท้องของอีกฝ่ายอย่างแรง จนต้องเซถอยหลัง แต่ทว่าเมื่ออีกฝ่ายกำลังจะเข้ามาอีกรอบ กลับพบว่าหน้ากากของตนได้ร่วงออกจากใบหน้าซะแล้ว เป็นไปได้ไง ตอนไหนกัน คู่ต่อสู้สงสัย เพราะเขาไม่รู้เลยว่าชอนทำให้หน้ากากของเขาหลุดได้ยังไง ดีมาก เป็นการต่อสู้ที่เจ็บตัวเพียงเล็กน้อย ลีโอเอ่ยขึ้นมา ผลแพ้ชนะได้มาแล้ว และเขาพอใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ชอนไม่ทำให้เขาต้องผิดหวัง หากจะว่ากันตามจริงแล้วลีโออยากได้ชอนมาอยู่ข้างกายแบบไม่ต้องผ่านการคัดเลือกเลยด้วยซ้ำ แต่ทำแบบนั้นมันผิดกฎของตระกูล ดังนั้นจึงได้แต่ภาวนาขอให้ชอนชนะ และชอนก็ทำได้ ชอนออกมายืนรอที่นอกวง ดูอีกสองคู่ต่อสู้เพื่อแย่งหน้ากากกัน ลีโอไม่ได้สนใจการต่อสู้ของสองคู่นั้น เขาเอาแต่มองมาที่ชอนไม่หยุด ชอนรับรู้ได้ว่าถูกอีกฝ่ายจ้องมอง แต่ก็ทำได้แค่นิ่งเฉย เพราะไม่อยากจะเข้าใกล้หรือคบหากับลีโอ และกลัวว่าลีโอจะจับได้ว่าเขาคือโอเมก้าด้วย ในการศึกษาเกี่ยวกับการวิจัยต่างๆของพ่อทำให้พอจะเดาได้ว่าลีโออาจจะเป็นคู่แห่งโชคชะตา เพราะกลิ่นของลีโอมีผลต่อชอนเป็นอย่างมาก ดังนั้นเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยง แต่จะใช่คู่แห่งโชคชะตาจริง เราจะหนีเขายังไง ชอนคิดในใจ หากลีโอรู้ว่าชอนคือคู่แห่งโชคชะตา ดังนั้นลีโอคงไม่คิดที่จะปล่อยเขาไป และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือลีโอต้องรู้ว่าเขาเป็นโอเมก้า เพราะคู่แห่งโชคชะตามักจะเจอกันยาก และต้องเป็นกลุ่มฝั่งตรงข้ามเท่านั้นลีโอเป็นอินิกมาอัลฟา ชอนเป็นโอเมก้าพิเศษ หากจะจูนกันติดมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ชอนจะทำแบบนั้นไม่ได้ ชอนยังมีเรื่องที่จะต้องทำให้สำเร็จ จะมามีความรู้สึกใดๆ กับใครไม่ได้เด็ดขาด เพราะการมีคนอยู่ข้างกายมันเสี่ยงต่อชีวิตมาก ชอนอยากเสี่ยงชีวิตคนเดียว โดยไม่ต้องการให้ใครมาเสี่ยงด้วย หลังจากได้ผู้ชนะเกมปกป้องหน้ากากมา3คน ก็มีการเดินเข้ามาหาผู้ชนะทั้ง3ก่อนจะแจ้งให้ทราบว่าคืนนี้ต้องนอนค้างที่คฤหาสน์อินิกมานี้ และเตรียมตัววัดฝีมือในการต่อสู้พรุ่งนี้ต่อ การแจ้งให้ทั้ง3คนได้ทราบว่าพรุ่งนี้จะถูกคัดออก2คน เกมของวันพรุ่งนี้คือทั้ง3คนจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้1คนที่เป็นผู้ชนะ คนสุดท้ายที่ยืนอยู่ในสนาม จะได้รับตำแหน่งนักล่าเนื้อ ชอนถามกลับว่านักล่าเนื้อคืออะไรกันแน่ แต่การบอกเพียงแค่ว่าเป็นผู้ชนะให้ได้ แล้วจะรู้คำตอบ ร่างโปร่งบางนั่งคิดอยู่นานว่านักล่าเนื้อคืออะไร และไม่อยากจะสนใจแล้ว เขาจะหาวิธีอื่นกับเรื่องตามหาคนที่ฆ่าพ่อแม่ ตอนแรกก็คิดไว้ลึกๆ ว่าที่ตระกูลอินิกมาน่าจะมีอะไรพอเป็นเบาะแสได้บ้าง เพราะพวกคนที่มาบ้านชอนเมื่อ8 ปีก่อนนั้น เป็นพวกอินิกมา เลยคิดที่จะเข้ามาเพื่อเอาเรื่องนักล่าเนื้อมาอ้าง แต่ทว่าตอนนี้เรื่องมันกลายมาเป็นแบบนี้ไปแล้ว ดังนั้นตอนนี้ในยามวิกาลแบบนี้ เวลานี้เหมาะสุดแล้วที่ชอนจะออกไปสำรวจคฤหาสน์นี้สักหน่อย ส่วนเรื่องของวันพรุ่งนี้ชอนไม่ได้สนใจ เพราะเขาตั้งใจจะสู้แพ้และจะได้กลับออกไปจากที่นี่ ค่ะ พอได้ไหมคะฉากต่อสู้ พอรอดไหมเอ่ย หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ หวังว่าจะสนุกนะคะ หากใครที่อยากจะอ่านล่วงหน้า สามารถกดเข้าอ่านที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดียร์จะวางลิงก์เอาไว้ให้นะ และมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ